รีสอร์ทเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวย เป็นรีสอร์ทตั้งอยู่บนเนินเขา slope บรรยากาศดี ติดทะเลหมอก อากาศดี เย็นสบายตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการพักผ่อนจัดงานเลี้ยง ท่ามกลางบรรยากาศเย็นๆหนาวๆ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ถ่ายทำในสถานที่จริง เป็นรีสอร์ทที่นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนกันเป็นประจำนะครับ มีทั้งห้องพัก ลานกางเต็นท์และลานจัดกิจกรรมต่างๆ กลางแจ้ง ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงาม โอบล้อมไปด้วยทะเลหมอกนะครับ หลายท่านถามว่ากิจการดีขนาดนี้ทำไมถึงขาย สาเหตุที่ท่านเจ้าของรีสอร์ทท่านขายนะครับ เพราะมีความจำเป็น อายุท่านมากแล้วนะครับ และไม่มีผู้ดูแลกิจการต่อแทนท่านได้นะครับ รีสอร์ทตั้งอยู่บนเนินเขานะครับ บนเนื้อที่ 5 ไร่ตามเอกสาร ส่วนเอกสารไม่ใช่โฉนดนะครับ มีอาคาร มีบ้านพัก มีลานกางเต็นท์ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาค้อ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคาขายยกแปลงรวมทั้งหมดนะครับ 10 ล้านบาท ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของรีสอร์ทท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ท่านเจ้าของรีสอร์ทท่านอารมณ์ดี ท่านใจดีมากนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เข้าไปชมรีสอร์ทหรือเข้าไปพักผ่อนรีสอร์ทก่อนก็ได้นะครับ เพื่อดูบรรยากาศสวยๆนะครับ รีสอร์ทก็ยังเปิดให้บริการรับลูกค้าอยู่นะครับ ภายในรีสอร์ทก็จะมีบ้านพักหลังใหญ่อยู่หนึ่งหลังนะครับ คือบ้านพักหลังนี้ มีห้องพักทั้งหมด 5 ห้อง และมีห้องโถงขนาดใหญ่อยู่ 1 ห้อง มีห้องน้ำอยู่ด้านล่างอีก 1 ห้องนะครับ มีระเบียงด้านหน้าบ้าน เพื่อเป็นจุดพักผ่อนชมวิวสวยๆนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ด้านหน้าบ้านได้เลยนะครับ และก็จะมีอาคารห้องพักเป็นห้องแถวอีก 1 หลังอยู่ข้างบ้านหลังใหญ่นะครับ มีบ้านพักคนงานอีก 1 หลัง มีลานกางเต็นท์ได้ 20 หลังนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกไว้สำหรับลานกางเต็นท์อีก 1 หลัง มีทั้งหมด 4 ห้องนะครับ แล้วก็ยังมีห้องควบคุมระบบไฟระบบน้ำ อีก1ห้องนะครับ แล้วก็จะมีแท้งน้ำขนาดใหญ่อีก1แท้งไว้สำหรับบรรจุน้ำเพื่อใช้ในรีสอร์ทนะครับ มีสวนหย่อมและสวนดอกไม้สวยๆภายในรีสอร์ทของเราอีกด้วยนะครับ ภายในห้องพักก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายได้อย่างสวยงามนะครับ โทนสีที่ใช้ภายใน ใช้สีแบบอ่อนๆ มองแล้วสบายตา สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ มีเตียงนอน มีที่นอนนุ่มๆ เปิดแอร์เย็นๆ น่าพักผ่อนมากเลยทีเดียวนะครับ มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เย็น มีทีวี มี Wi-Fi ให้พร้อมนะครับ ส่วนในห้องน้ำก็ใช้สุขภัณฑ์อย่างดี แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้พร้อมเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจรีสอร์ทเขาค้อท่ามกลางทะเลหมอก บรรยากาศดี อากาศเย็นตลอดทั้งปี นัดดูรีสอร์ทกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกเบอร์นะครับ 0934296818 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ